ก็เรามาต่อระบบหมุนเวียนเลือดนะก็อวัยวะในระบบหมุนเวียนเลือดก็จะมีหัวใจหลอดเลือดแล้วก็เลือดที่สำคัญเลยหลักๆมาหัวใจจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ี่ห้องหัวใจห้องบนขวาจะรับเลือดที่มีการออกซิเจนตาม จากอวัยวะต่างๆของร่างกายต่อไปหัวใจห้องบนซ้ายจะรับเลือดที่มีแก๊ซออกซิเจนสูงจากปอดทั้งสองข้างต่อมาหัวใจห้องล่างขวาจะส่งเลือดที่มีแก๊ซออกซิเจนต่ำไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สต่อไปหัวใจห้องล่างซ้าย จะส่งเลือดที่มีกาออกซิเจนสูงไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลิ้นหัวใจลิ้นหัวใจมีหน้าที่กัน้นหัวใจห้องบนในห้องล่างป้องกันการไหลย,ย้อนกลับของเลือดต่อมามาที่หลอดเลือดมาหลอดเลือดแรกนะจะเป็นหลอดเลือดอาร์เทอรีหรือว่าหลอดเลือดแดง ภาษาอังกฤษคือ artery นำเลือดที่มีกแก๊สออกซิเจนสูงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายยกเวน้นหลอดเลือดเอ,อ่อ a r t รี่ไปยังพอแล้วก็หลอดเลือดเตอรี่เนี่ยผนังจะหนาแล้วก็ยืยดหยุ่นได้นะมีแรงดันเลือดสูงและคงที่ต่อไปหลอดเลือดเวน หลอดเลือดเวนนำเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนต่ำกลับเข้าสู่หัวใจยกเว้นหลอดเลือดเวนจากปอดหลอดเลือดเวนผนังจะบางความดันจะต่ำกว่าหลอดเลือดอาร์เจรีแต่จะมีลิ้นกั้นภายในนะนี่คือลิ้นกั้นต่อมาหลอดเลือดฝอยเลือกแคปิลารี มีหน้าที่แรกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆระหว่างเซลล์กับเลือดแล้วก็มีผนังบางมากประกอบด้วยเซลล์เพียงแค่ชั้นเดียวต่อมาเลือดส่วนที่เป็นของเหลวก็คือน้ำเลือดหรือว่าพาสมาจะประกอบด้วยน้ำสารอาหารเอนไซม์ฮอร์โมนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และก็ของเสียต่างๆทำหน้าที่ลำเลียงสาร ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายต่อมามาดูส่วนที่เป็นเซลล์เม็ดเลือดก็จะมีเซลล์เม็ดเลือดแดงรูปร่างมันจะกลมแบนตรงกลางบุม๋มไม่มีนิวเคลียสมันจะรูปร่างเป็นแบบนี้ตรงกลางเนี่ยทำไมมันถึงบุบลงไปก็คือมันจะเอาไว้ลำเลียงแก๊สออกซิเจนนะ เซลเม็ดเลือดแดงจะมีฮีโมโกลบินเป็นองค์ประกอบทำหน้าที่รำเลียงแก๊สเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะต่อมาเซลเม็ดเลือดขาวจะมีขนาดใหญ่กว่าเซลเม็ดเลือดแดงแต่และมีนิวเคลียสอยู่ภายในทำหน้าที่ทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลปลอมโดยการสร้างแอนติบอดีหรือการกืน กินของเซลล์ต่อมาแกดเลือดเก็ดเลือดหรือเพดเลสใช่ไหมไม่รู้อันถูกหรือผิดมีรูปร่างไม่แน่นอนไม่มีนิวเคลียสนะช่วยในการแข่งตัวของเลือดเมื่อเกิดบาดแผลการดูแลรักษาอาวัยวะในระบบหมุนเวียนเลือด 1. เลือกรับประธานอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงเพราะไขมันเนี่ยจะไปอุดตันหลอดเลือดนะมาอันที่ 2. อออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อมาหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และการใช้สารเสพติด ต่อมาตรวจวัดความดันเลือดหรือตรวจเลือดเป็นประจำและที่สำคัญก็คือพักผ่อนให้เพียงพอก็ปิดจ็อบสำหรับระบบหมุนเวียนเลือดเนาะเดี๋ยวเตรียมไปต่อระบบต่อไป